เงินในบัญชีบริษัทหายไป2 ล้าน
เงินหายเยอะขนาดนั้นน่ะใครเอาไปแม่
ก็ลูกไง
เบลถอนเงินจากบริษัทไป2 ล้านน่ะแม่รู้นะ
เงินเก็บแม่ก็มีตั้งเยอะแยะ เอาออกมาชนิดใช้หน่อยไม่เห็นจะเป็นไรมั้ง
พรุ่งนี้เข้าบริษัทพร้อมแม่ไปรับตำแหน่งรองประธานบริษัทเลยนะ
คุณมาพูดจาอย่างนี้ในห้องพี่ชายสามีตัวเอง คุณเป็นภรรยาของ
ภรรยาอะไรล่ะ
bangrak แฟมิลี่
ฮัลโหลฉันเองนะ รู้หรือยังว่าเงินในบัญชีที่ถูกถอนไป2 ล้านอะใครเป็นคนเอาไป โอเคฉันเข้าใจละ
แม่ครับแม่คุยงานนะครับ แม่ทำงานทั้งอาทิตย์แล้วเนี่ย แม่ไม่พักบ้างเหรอ
แม่ก็ต้องดูแลบริษัทของแม่ เพราะว่าเงินในบัญชีบริษัทหายไป2 ล้าน
ฮะ เงินหายเยอะขนาดนั้นน่ะใครเอาไปแม่
ก็ลูกไง
ผมเนี่ยนะ แม่ ผมรักแม่จะตายผมจะเอาเงินแม่ไปทำไมอ่ะ
ลูกไม่ได้ทำ แต่เมียลูกมันทำ เธอใช้ชื่อของลูกถอนเงินออกจากบัญชีบริษัทไป2 ล้าน ลูกคิดจะปิดบังแม่หรือไง
คืออย่างนี้แม่ เบลอ่ะ เขามีเรื่องที่ต้องใช้เงินนะแม่
มีเรื่องที่ต้องใช้เงิน รู้สึกว่าเมียแกเนี่ยมีเรื่องที่จำเป็นต้องใช้เงินตลอดเวลาเลยงั้นเหรอฮะ หรือคิดว่าการที่เป็นเมียคนร่ำรวยเนี่ยมันจะใช้เงินเท่าไหร่ก็ได้อย่างนั้นเหรอ
แม่ แม่ใจเย็นนะเดี๋ยวผมไปบอกเบลให้ครับ
แกไปตักเตือนเมียของแกด้วยนะ ความอดทนของแม่มันมีขีดจำกัด
ครับแม่
ที่รักเป็นอะไรเหรอคะ ทำไมหน้าดูเครียดเชียว
เบล
คะ
เบลถอนเงินจากบริษัทไป2 ล้านน่ะแม่รู้นะ
อ๋อ ก็นึกว่าเรื่องอะไร ที่รัก แม่ก็แก่แล้ว ปล่อยแกไปบ้างเหอะ อีกอย่างเงินเก็บแม่ก็มีตั้งเยอะแยะ เอาออกมาชนิดใช้หน่อยไม่เห็นจะเป็นไรมั้ง
พี่ไม่รู้จะทำยังไงอ่ะ อีกคนนึงก็แม่ อีกคนนึงก็เมีย
พี่ไม่ต้องทำอะไรเลย พี่ก็แค่ทิ้งเมีย แล้วก็เลือกแม่ เดี๋ยวเบลจะเป็นคนไปเอง
ไม่เอาสิ อย่าอารมณ์เสียสิ
ไม่ได้อารมณ์เสีย ก็แค่คิดว่าเราแต่งงานกันไปแล้ว สามีตัวเองดูแลเบลไม่ได้ เบลก็จะต้องออกไป
ไม่ใช่ว่าพี่ดูแลไม่ได้นะ ต่อไปอ่ะ ถ้าเกิดเบลต้องการเงินจากบริษัทอ่ะ ให้บอกพี่นะ เพราะว่าพี่เนี่ย จะเป็นคนทำเอกสารเอง
ก็ได้ค่ะ ขอบคุณนะคะที่รัก อร่อยไหมคะ
อร่อยมากครับ
แดเนียล
ครับแม่
คือ แม่มีเรื่องจะคุยกับพวกเราหน่อยนะ
อะไรเหรอคะ
ตอนเนี้ยแม่ก็ทำให้แดเนียลเนี่ยมีชีวิตที่ดีขึ้น แต่ว่า แม่ก็ต้องเสียพี่ชายของลูกไป
แล้ว ยังไงต่อครับแม่
คือเมื่อก่อนอะแม่ไม่เคยพูดถึงเรื่องนี้ให้ลูกฟังเลย แม่ไม่อยากให้ลูกคิดมาก แต่ว่าตอนเนี้ย แม่โชคดีแล้วนะ ได้เจอพี่ชายของลูก
หมายความว่ายังไงครับ
พอส เข้ามาสิลูก
ครับแม่ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ นั่งก่อน แดเนียล นี่พอส พี่ชายของลูกไง
ว่าไงแดเนียล แต่นั่นก็คงจะเป็นน้องสะใภ้ของพี่สินะ สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
พี่ไปก่อนนะ
พี่แดเนียลอยู่กับเบลก่อนไม่ได้หรอ
คือพี่เพิ่งเรียนจบมา พี่ก็ได้รับตำแหน่งประธานด้วยอ่ะ พี่ไม่อยากให้แม่ผิดหวังในตัวพี่อ่ะ
พี่แดเนียล เบลรักพี่นะ และจะอยู่เคียงข้างพี่ไปตลอด
ขอบคุณนะ ไปก่อนนะ
ค่ะ
ดูมีความสุขจังนะ
พี่พอด
นี่อะไรอ่ะมีอะไรจะพูดกับพี่ปะ
เบลจะต้องพูดอะไรอีก
ไม่มีอะไรจะพูด หรือไม่กล้าพูด นี่คืออะไรคบซ้อนเหรอ
เบลไม่ได้คบซ้อนเบลรู้จักพี่เขามาได้1 เดือนแล้วแล้วเบลกับพี่เขาก็รักกันจริงๆ
รักกันเหรอแล้วพี่อ่ะพี่คืออะไร
พี่ก็แค่อดีต และอีกอย่างเราก็เลิกกันแล้ว
เลิกเหรอ และที่พี่ทั้งเรียนทั้งทำงานเพื่อหาเงินมาเลี้ยงเบลอ่ะคืออะไร
ช่วยไม่ได้พี่อยากทำของพี่เองเบลไม่ได้บังคับพี่สักหน่อยและอีกอย่างเราก็เลิกกันแล้ว
นางสารเลว คิดเหรอว่าจะเลิกกับพี่ง่ายๆอ่ะ อยากรู้เหมือนกันถ้าพี่ไปบอกมันว่าเบลมีผัวอยู่แล้วอ่ะแล้วไปคบซ้อนกับมันอ่ะมันยังจะเอาอยู่ป่ะ
กลับมาเดี๋ยวนี้นะพี่จะขู่ฉันเหรอ
เฮ้ย เฮ้ยหยุดเบลทำไรเนี่ย
พี่ปล่อยฉันฉันโทรแจ้งตำรวจว่าแกทำลายร่างกายฉัน
แม่ขอโทษนะลูกนะที่แม่ทิ้งลูกไปอ่ะทำให้ลูกอ่ะต้องลำบาก
ไม่เป็นไรหรอกครับแม่คือ ผมแบบโอเคมากแต่ว่ามีอยู่เรื่องหนึ่งที่ผมเสียใจมากเพราะว่าผมไปรักผู้หญิงคนหนึ่ง เขาทำให้ผมต้องติดคุกช่วงหนึ่งของชีวิตครับ
อะไรนะติดคุก แล้วผู้หญิงคนนั้นเป็นใคร
ช่างมันเถอะครับเรื่องมันผ่านมานานแล้วครับ
เอาอย่างนี้นะ ต่อไปอ่ะแม่จะดูแลลูกเองลูกไม่ต้องคิดมากนะ พรุ่งนี้เข้าบริษัทพร้อมแม่ไปรับตำแหน่งรองประธานบริษัทเลยนะ
มัน
ไม่ต้องห่วงหรอกแม่นะแก่แล้วลูกอ่ะก็ต้องมาดูแลบริษัทแทนแม่อยู่ดีนั่นแหละ
แต่ผมเห็นว่าน้องทำงานที่บริษัทมานานแล้วนะครับแม่
เจ้าแดเนียลเหรอ มันน่ะเป็นลูกน้องคนได้แค่นั้นแหละมันไม่สามารถเป็นหัวหน้าใครได้หรอก เอาน่ะแม่ตัดสินใจแล้ว ลูกอ่ะมาดูแลบริษัทแทนแม่นะ
โอเคครับเดี๋ยวผมจะทำให้เต็มที่ครับแม่
จ้ะ
ไง
เอา คุณเองเหรอ มีอะไรอ่ะ
เบลก็อยากมีเวลาอยู่กับพี่ไม่ได้หรอไง
ฮะ มีเวลาอยู่กับพี่ ผมเป็น พี่ชายสามีคุณเนี่ยนะ
พี่เลิกทำเหมือนไม่รู้จักเบลได้ไหม เบลรู้นะว่าพี่ยังรักเบลอยู่
คุณสติดีปะเนี่ย คุณมาพูดจาอย่างนี้ในห้องพี่ชายสามีตัวเอง คุณเป็นภรรยาของ
ภรรยาอะไรล่ะ เบลกับพี่แดเนียลไม่ได้เป็นอะไรกันแล้ว แล้วตอนนี้เบลกำลังจะหาทางทิ้งพี่แดเนียลออกไปจากชีวิต และหลังจากนั้นถ้าเบลทำสำเร็จ พี่กับเบลเรามาคบกันได้ไหม มันไม่ได้ยุ่งยากเลย เดี๋ยวเบลจะทำให้พี่แดเนียลหายไปจากโลกนี้เอง
ผู้หญิงชั่ว เธอนี่มันเลวจริงนะวางแผนให้สามีตัวเองต้องตายเพื่อมาอยู่พี่ชายสามีอ่ะ
แกนี่นางงูพิษจริงๆเลย
ทั้งหมดอ่ะเป็นแผนของฉันเอง น้องชายและแม่ของฉันอ่ะเห็นเธอตั้งแต่เดินเข้ามาแล้ว
ทั้งหมดนี้เป็นแผนของพวกแกเหรอ
ใช่ เพราะว่าคนอย่างเธอไม่รู้จักหรอกความรัก รู้จักแต่คำว่าเงิน จำได้ปะตอนนั้นที่เธอต้องการกำจัดฉันน่ะ เธอก็วางแผนให้ฉันติดคุกและคราวนี้เธออยากจะฆ่าสามีตัวเอง เธอก็วางแผน คนอย่างเธออ่ะไม่สมควรจะเกิดเป็นมนุษย์ด้วยซ้ำ
แกออกมาจากบ้านฉันเลย ออกไป
เธอจำไว้นะ ผู้หญิงน่ารังเกียจอย่างเธอ อย่าเจอฉันอีกเลย
พี่แดเนียลฟังเบลก่อน
ไป
นี่เธอคงจะคิดสินะ ว่าฉันเสียลูกชายอีกคนไปจริงๆ จะบอกอะไรให้นะ มันไม่ใช่ <laughs> เพราะฉันเนี่ยมีแดเนียลเป็นลูกชายแค่คนเดียว
世世代代都
<laughs> เรื่องทั้งหมด
是缘，
มันก็เป็นแผนของฉันเอง
流着相同的血，
คราวนี้คงรู้สึกแล้วสินะ
喝着相同的水，
ว่าความรู้สึกนี้มันเป็นยังไง
这条路漫漫又长远。红花当然配绿叶，这一辈子谁来陪？渺渺茫茫来又回，往日情景再浮现，藕虽断了丝还连。轻叹世间事多变迁。
<laughs>